อนนางสุชาดา ภริยาของบุรุษ เจ็ดจำพวกนี้เจ็ดจำพวกเป็นไฉน คือภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาตหนึ่ง เสมอด้วยโจรหนึ่ง เสมอด้วยนายหนึ่ง เสมอด้วยแม่หนึ่ง เสมอด้วยพี่สาวน้องสาวหนึ่ง เสมอด้วยเพื่อนหนึ่ง เสมอด้วยทาสีหนึ่ง ดูก่อนนางสุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แลเธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น พระผู้มีพระภาคตรัส คำดังนี้ว่า ภริยาผู้มีจิตประทุษร้ายไม่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ยินดีในชายอื่นดูหมิ่นสามีเป็นผู้อันเขาซื้อมาด้วยทรัพย์ พยายามจะฆ่าผัวภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า วทกาภริยาคือภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต สามีของหญิงประกอบด้วยศิลปกรรมพาณิชยกรรมและกสิกรรม ได้ทรัพย์ใดมาภริยาปรารถนาจะยักยอกทรัพย์แม้มีอยู่น้อยนั้นเสียภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าโจรภริยาภริยาเสมอด้วยโจรภริยาที่ไม่สนใจการงานเกียจคร้านกินมากปากร้ายปากกล้า ร้ายกาจกล่าวคำหยาบคมขีผัวผู้ขยันขันแข็ง โอ้โห ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าไอยาภริยาภริยาเสมอด้วยนาย ภริยาใดอนุเคราะห์ ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่ามาตาภริยาภริยาเสมอด้วยมารดาภรรยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาวมีความเคารพในสามีของตน เป็นคนละอายบาปเป็นไปตามอำนาจสามีภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าภคินีภริยา ภรรยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาวภรรยาใดในโลกนี้เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดีเหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีตระกูลมีศีลมีวัตระปฏิบัติสามี ภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าสขีภริยาคือภรรยาเสมอด้วยเพื่อนต่อไปก็คือ ภรรยาใด สามีเฆี่ยนตี ขู่ตะคอก ก็ไม่โกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามี อดทนได้ เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าทาสีภริยา